กลับมาพบกันอีกครั้งครับในรายการรวยไวไว โอ้โหรู้สึกแย่กับท่าทางที่เกิดขึ้นมาเลยพี่สันติ ก็เราทำทั้งที่เราก็รู้สึกอายเราก็ยังทำอยู่นะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2แล้วนะครับสำหรับรวยไวๆซึ่งคลิปนี้จะนำเสนอในเรื่องของรวยไวๆอย่างเป็ด นะหลายคนเป็ดนะ
เป็ด เป็ดเนี่ยนะครับ
เป็ดก๊าบก๊าบนี่แหละนะไม่ใช่หุ้น
ครับ
BR นะ
อ๋อไม่ใช่นะโอเคครับ
BR ที่บางกอกแลนด์หรือหุ้นที่ขายเป็ดนะไม่ใช่นะฮะ ผมรู้สึกว่าเป็ดเนี่ยพี่สันติ อยู่บนบกก็โอเคนะแต่บินไม่ได้
อ๋อเสียแค่บินไม่ได้โอเคฮะ
ลงน้ำก็ได้ไม่จมนะ
ไม่จมครับ
คุณเคยเห็นน้ำท่วมหลังเป็ดไหม
ไม่เคยครับ
เป็นไปไม่ได้เพราะเป็ดไม่เคยหงายหลังว่ายน้ำฮะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยคุณที่คุณสามารถรวยไวๆได้ตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นที่แบบว่า แบบอะไรก็ได้อยู่ก็ได้ นะครับแล้วก็ตายยากผมคิดว่าน่าจะเป็นหุ้น JASIF พี่สันติ
JASIF โห ที่เป็นข่าวนะครับ
พี่สันติอาจจะ ฮะพี่สันติอาจจะรู้สึกว่า ท่านผู้ชมอาจจะดูว่าพี่สันตินี่ over acting ไปหน่อยนะฮะคือไม่ได้อะไรแกมีเยอะฮะแกก็รู้สึกว่า inner ร่วมค่อนข้างเยอะ ที่ผมแนะนำว่าเป็น JASIF ก็เพราะว่าตัว JASIF ตอนนี้มีข่าวเยอะมากครับแต่ข้อแม้ของเขาก็คือเฮ้ย เขาจะตายไหมเขาจะหลุดจากโผของการที่จะไม่มีรายได้และไม่มีกำไรไหมซึ่งเงื่อนไขที่เกิดขึ้นก็คือ กสทช.ครับเขาจะทำการปิดการใบอนุญาตของ 3BB หรือเปล่านะครับ
โอ้โหจะปิด 3BB ด้วยการที่เหมือนกับยึดคืนใบอนุญาต
ครับซึ่งใบอนุญาตเนี่ยเป็นใบอนุญาตแบบที่3ผมอยากให้ย้อนดูเรื่องของหุ้นเข้าตา JASIF นะครับยกไปเลยครับแล้วก็ไปดูคลิปนั้นไม่อธิบายเพิ่มเติมแล้วนะแต่เอาง่ายๆแหละเราเคยฟันธงไปแล้วว่าอาจจะไม่มีกฎหมายใดที่เกี่ยวข้องกับตัว JASIF นะครับเพราะมันเป็นคนละนิติบุคคลกัน
ครับเขาแยกกันขาดจากกันอยู่ในคนละนิติบุคคลแล้วก็คนละใบอนุญาตด้วยครับ
ครับก็โอกาสที่จะเกิดขึ้นน้อยมากโอเคละสมมุติว่าอีก10ปีข้างหน้ากสทช.ยกเลิก 3BB ขึ้นมาเนี่ยแน่นอน JASIF จะไม่มีรายได้
ครับ
ครับแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าอีก10ปีอะไรจะเกิดขึ้นเอามาดูปัจจุบันนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็ดน้อยตัวนี้นะครับจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แน่นอนครับเขายังว่ายน้ำอยู่แต่ว่าเขาก็บินไม่ได้คือสรุปแล้วคุณก็จะซื้อและกินเงินปันผลนั่นแหละซึ่งปันผลตอนนี้ตกอยู่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับพี่สันติ
ยิวก็ประมาณ 10% ครับ
มีโอกาสได้เงินปันผลถึง 10% นะครับแล้วก็ทีมงานของหุ้นปันผลซึ่งประกอบด้วยผมกับพี่ขันติ2คนนี่แหละฮะพร้อมตากล้อง Art Director แล้วก็ผู้ช่วยอีกประมาณ30กว่าคนทีมงานเราเยอะมากนะไปช่วยกันกระจายดูข้อมูลเลยว่าเงินปันผลของ JASIF งวดนี้น่าจะเท่าไหร่และมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเป็นไงพี่ขันติจากค่า NAV
ก็เท่าที่ดูจากค่า NAV ต่างๆนะครับในเดือนที่ผ่านๆมาก็ยังสามารถปันผลได้ปกติอยู่ครับแล้วก็ได้ยิวประมาณ 10% อยู่ครับ
น่าจะได้ประมาณ 10% จากราคาที่อยู่ตอนนี้
ประมาณ 8.2 ครับ
ประมาณ8บาท20 สตางค์นะครับถ้าถามผมว่าผมซื้อไหมถามว่ามีตังค์ซื้อหรือเปล่าง่ายกว่า เพราะว่าโดยส่วนตัวและสไตล์ผมเป็นคนที่ซื้อแล้วก็ซื้อแบบไม่ดูหน้าอินนะผมคือรู้ว่าถูกและผลตอบแทนได้ก็ซื้อเลยฉะนั้นผมก็อยากให้มองดูตัวนี้นิดนึงว่าคุณสามารถที่จะรวยได้นะครับแต่ต้องรองรับความเสี่ยงกันด้วยเหมือนกัน วันนี้ก็จบรายการรวยไวก่อนพรุ่งนี้เดี๋ยวไปรวยกันใหม่กับรวยไวข้างหน้า บ๊ายบายครับเจอกันข้างหน้ารวยไว